สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะกลับมาดูดวงอีกหนึ่งครั้ง แต่คราวนี้จะเปลี่ยนเป็นดวงวันนะครับประจำเดือนมาเป็นดวงของราศีแทนนะครับ ก็จะลองเปลี่ยนดูครับเพราะรู้สึกว่ามีคนทักเข้ามาว่าชอบในเรื่องของราศีฝ่าแล้วผมก็เห็นว่าเวลาลงราศีไปเนี่ยคนจะดูกันค่อนข้างเยอะฝ่านะครับ อ่าก็ จะพยายามทำให้ครบทุกคลิป ถ้ามีโอกาสทำมีเวลาทำนะครับ ในขณะเดียวกันที่ดวงวันผมก็ยังทำไม่ครบทั้งปีเลยนะครับก็จะลองกลับมาทำราศีดูว่าผลตอบรับอันไหนมันดีกว่านะครับ เพื่อนๆชอบอันไหนมากกว่านะครับ ในในเรื่องของราศีเนี่ยก็คงจะดูในเรื่องของเดือนมกราคงจะทำไม่ทันแล้วผมก็จะขอตัดออกไปหนึ่งเดือนนะครับไปเริ่มที่กุมภาเลยนะครับราศีแรกของเดือนกุมภาก็คือราศีมังกรนะครับมาดูว่าราศีมังกรประจำเดือนกุมภาเนี่ยมีดวงทางด้านพื้นฐานการเงินการงานเป็นยังไงกันบ้างนะครับตลอดไปถึงคู่ครองและสุขภาพนะครับผมจะดูแค่สี่ใบเท่านั้นนะครับ ครับมาดูใบแรกของราศีมังกรนะครับประจำเดือนกุมภานะครับ อ่ะ ราศีมังกรนะครับในกุมภานี้นะครับ เดือนกุมภาครับเดือนกุมภาได้หกดาบนะครับหกดาบหมายถึงอะไรฮะ ความเบื่อหน่ายอ่าการ เขาเรียกว่าอะไรอยากจะ หนีเออหนีหลบหลีกเบื่อหน่ายกับการหาเงินเรื่องการเงินผมมองอย่างนี้ครับอาจจะไม่ลำบากในเรื่องการมีเงินใช้จ่ายนะครับแต่อาจจะมีความเบื่อหน่ายในการทำมาหากินอ่าในการหาเงินแต่ละวันๆนะครับเดือนกุมภาจะเป็น อีกหนึ่งเดือนที่เบื่อหน่ายหรืออยากจะหยุดพักเป็นช่วงเวลาที่อยากหยุดพักสั้นๆอยากจะมีเวลารีแลกซ์ในการหาเงินอยากจะพักมั่งแต่เรื่องเงินเนี่ยผมมองแล้วไม่ลำบากนะครับคนที่เกิดในราศีมังกรเป็นอีกหนึ่งเดือนที่การเงินไม่ลำบากแต่มีความเบื่อหน่ายกับการหาเงินนะครับ แต่อย่างไรก็ดีครับก็ต้องระมัดระวังในการใช้จ่ายไว้มั่งนะครับเพราะชาวราศีมังกรนี้นะครับก็ มันก็ยังมีดวงอื่นๆนะครับ ที่เป็นดวงวันดวงเดือนดวงปีอะไรก็แล้วแต่ที่มันมาบั่นทอนหรือว่าส่งเสริมให้มันดีขึ้นขึ้นไปนะครับแต่ว่าช่วงมองในเรื่องของราศีนะครับคนราศีมังกรจะรู้สึกเบื่อเบื่อหน่ายๆอยากจะหยุดพักการทำงานหาเงินมั่งนะครับเรื่องเงินดูแลดีนะครับแต่มีความเบื่อหน่ายนิดนึงเรามาดูเรื่องของการงานสิเป็นยังไงมั่งเออ <coughs> ถ้า เออ ไม่สลับกัน นะครับมันไม่สลับกันนะครับถ้าการเงินไปตกโอ้โห สุดสุดยอดเลยนะและแล้วถ้า ตรงเนี้ยไปตกการเงินเนี่ยสุดยอดเลย <coughs> ผมมองอย่างนี้ครับการงานของคนที่เกิดในราศีมังกรดีอยู่แล้วนะครับสิบเหรียญนั่นหมายถึงความมั่งคั่งความร่ำรวยมรดกตกทอดก็จริงแต่เมื่อมาตกการงานผมเชื่อว่าคนในราศีมังกรเนี่ยช่วงเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยการงานก็ยังมีความมั่นคงนะครับการก้าวหน้าก็ยังมีอยู่อาจจะมีงานหนักให้ต้องทำนะครับมันเลยส่งผลถึงการเงินนะครับทำให้รู้สึกเบื่อเบื่อหน่ายแต่มองเรื่องการงานอย่างเดียวคนราศีชาวราศีมังกรนี้เป็นอีกหนึ่งเดือนครับที่การงานค่อนข้างดีมีความรุ่งเรืองมีความก้าวหน้านะครับทำอะไรก็ประสบความสำเร็จนะครับอะไรอะไรที่มันไม่ดีในเดือนก่อนปีก่อนเดือนกุมภานี้มีโอกาสดีขึ้นครับ อีกหนึ่งใบครับกับความรัก เดือนแห่งความรักนะครับ ได้นะครับ Knight นะครับหรืออัศวินถือไม้เท้านะครับอัศวินถือไม้เท้านะครับความเป็นอัศวินนะครับมองได้ยังไงอัศวินก็หมายถึงความเก่งความชำนาญนะครับมีความสามารถนะครับหนุ่มถ้าเกิดถือถ้วยเนี่ยมันจะตรงกับความรักค่อนข้างมากหน่อยถ้าถ้าถ้าเป็นไม้เท้ามันจะไปหมายถึงความงานเออเรื่องของการงานนะครับแต่ถ้าเกิดมาตกในใบของความรักอย่างนี้นะครับอัศวินไม้เท้าก็มองได้ว่าเรื่องของความรักคนที่เกิดในเดือนกุมภาพันธ์นี้ก็จะไม่มีปัญหานะครับคนที่มีคู่ครองอยู่แล้วนะครับเป็นอีกหนึ่งเดือนนะครับที่ ก็ยังครองคู่กันอย่างมีความสุขนะมีความสุขอาจจะมีการไปเที่ยวการไปพักผ่อนร่วมกันอะไรกันแล้วแต่นะครับส่วนคนที่มีปัญหาระหองระแหงกันอยู่ในเดือนก่อนผมเชื่อครับว่าคนราศีมังกรนี้ชาวราศีมังกรนี้สามารถ มีความกล้าหาญมี มีเขาเรียกว่ามีวาจานะครับที่จะสามารถเข้าไปพูดไปคุยให้สถานการณ์มันดีขึ้นได้นะครับส่วนคนที่ยังไม่มีคู่นะครับเป็นอีกหนึ่งเดือนครับที่มีโอกาสค่อนข้างสูงนะครับเพราะว่าความเป็นอัศวินก็มีความสามารถอยู่แล้วนะครับถ้าท่านกล้าท่านมีความมั่นใจพูดนะครับมีโอกาสสูงนะครับอ่ะ ดีดีครับมาดูอีกหนึ่งใบนะครับกับชาวราศีมังกรก็คือสุขภาพนะครับอันอื่นก็ดีหมดมาดูสุขภาพดีไหม สุขภาพ <coughs> ได้เจ็ดถ้วย นะครับเจ็ดถ้วยเจ็ดถ้วยหมายถึงอะไร เอ่อจินตนาการนะครับคนจินตนาการความเพ้อฝันเอออะไรที่มันวุ่นวายวุ่นวายอะไรอย่างเงี้ยนะครับวุ่นวายเข้ามาเยอะนะครับไปตกความรักไม่ดีนะใบนี้ตกความรักก็จะมีคนให้เข้ามาเลือกเยอะเป็นคนเจ้าชู้นะครับมันจะมีปัญหาเข้ามาเยอะถ้ามาตกโรคภัยไข้เจ็บเนี่ย เจ็ดถ้วยเนี่ยมันไม่ได้หมายถึงโรคร้ายโรคร้ายแรงแต่มันหมายถึงเป็นอะไรแล้วมันเป็นจุกเป็นจิกแล้วมันจะมีโรคนู้นโรคนี้แซงเข้ามานิดหน่อยนะครับเดี๋ยวปวดหัวเดี๋ยวปวดท้องนะครับเดี๋ยวปวดหลังปวดเอวอะไรเงี้ยมันจะเข้ามาหลายๆอย่างให้เรารำคาญมันจะมาจุกจิกให้เรารำคาญแต่ไม่เป็นหนักนะครับคนที่มีโรคภัยไข้เจ็บอยู่แล้วก็ให้ดูแลตัวเองดีๆหน่อยมันไม่ได้มีทรุดนะครับแต่ว่าต้องดูแลตัวเองหน่อยมันอาจจะมีแทรกซ้อนเข้ามาในช่วงนี้ได้แต่เป็นแค่อาการเบาๆทำให้เรารำคาญนะครับ อ่ะ <coughs> สำหรับคนที่เกิดในชาวราศีมังกรเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บนะครับก็ใช้ได้นะครับไม่ถึงกับร้ายแรงแต่มันจะมีปัญหาเข้ามาจุกจิกจุกจิกนิดนึงนะครับ ก็ต้องดูแลสุขภาพกันหน่อยนะครับสำหรับนะครับคลิปนี้ของชาวราศีมังกรผมก็ต้องขอจบคลิปไว้แค่นี้นะครับอ่ะถ้าพูดผิดผิดพลาดประการใดนะครับพูดไม่ค่อยคล่องก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ยังปรับปรุงตัวไม่ค่อยได้นะครับพูดกับกล้องนี้ยังปรับปรุงตัวไม่ค่อยได้แล้วเพื่อนๆที่ทักทายเข้ามานะครับว่าถือแล้วกล้องก็ยังสั่นก็ต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าผมก็ยังใช้โทรศัพท์ถ่ายอยู่นะครับยังไม่มีอะไรที่ดีๆเดี๋ยวซื้อโทรศัพท์เครื่องใหม่ที่เป็น รองรับกับโปรแกรมอัดหน้าจอได้นะครับเดี๋ยวผมจะลองใช้ โปรแกรมอัดหน้าจอจะอาจจะเห็นภาพนะครับที่มันชัดเจนขึ้นกว่านี้นะครับส่วนรุ่นนี้นะครับมันมันยังไม่รองรับครับมันยังโหลดมาใช้ไม่ได้นะขออภัยด้วยนะครับ แล้วก็พยายามจะพยายามปรับปรุงให้ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับถ้า มีอะไรแนะนำก็ ติชมเข้ามาได้นะครับผมก็อ่านนะครับแต่บางทีก็ไม่ได้ตอบเพราะเยอะนะครับไม่ได้ตอบทุกคนต้องขออภัยด้วยนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอจบไว้แค่นี้นะครับสวัสดีครับ